เอาละครับวันนี้เราจะมาอ่านในเรื่องหลักกันนะครับ ก็เริ่มจากผมจะอ่านเป็นแบบทีละขีดนะครับหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสองอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็เริ่มเลยนะครับ เมืองในปกครองขององค์การบริหารโลกกาวันเกาะเซนจูเก่าน่านฟ้าห่างเกาะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้สามกิโลเมตร แพทิน่าเอ็กเพรสอากาศยานขนส่ง บี หนึ่ง กำลังขนส่งวัตถุผิดปกติ ซี เอส อี ระดับระดับหนึ่ง นี่คือประกาศจากสำนักงานบริหารเมืองกาวัน ขณะนี้รังสีคอร์รัปชันเริ่มทวีความหนาแน่นขึ้นทีละน้อยทั่วพื้นที่ใจกลางเมือง ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปคาดว่าเราจะต้องออกประกาศเตือนปรากฏการณ์ Counterside ในไม่ช้า เราขอแนะนำให้ประชาชนทุกคนอยู่ในที่ปลอดภัย บริษัท Task Force ที่อยู่ภายใต้สัญญาจ้างขององค์กรบริหารโลกจะต้องเคลื่อนพลไปยังเขตการจัดการของตน เจ้าหน้าที่ใหม่ทุกคนโปรดลงทะเบียนกับหน่วยที่ตนสังกัดเพื่อเตรียมตัวพร้อมสำหรับปฏิบัติการชำระล้างที่กำลังจะมาถึง กาวันใจกลางเมือง ลานจอดเฮลิคอปเตอร์อาคารกลาง แอล พี สอง หืมอ้าวอะไรกันเนี่ย ยังไม่วางมือจากงานแบบนี้เหรอครับ อาจารย์ฮึน่าแปลกใจจริงๆที่นายยังมีชีวิตอยู่ นึกว่าจะตายไปแล้วซะอีก ฮ่าฮ่าเราไม่ได้เจอกันนานขนาดนี้นี่คือคำพูดแรกที่พูดกับศิษย์รักเหรอครับเนี่ยใจดำชะมัดเลย ฉันไม่ได้ใจดำสักหน่อย และนายก็ไม่ใช่ศิษย์รักของฉันด้วย โถไม่ต้องเขินหรอกครับแต่จะว่าไปพอเขินแล้วคุณก็ดูน่ารักสมวัยดีนะ เฮ้ยคุยกับนายทีไรฉันละปวดหัวทุกทีอืมเอาแต่มองฉันแบบนั้นต้องการอะไรกันแน่ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่คิดว่าตอนนี้มันเลยยุครุ่งเรืองของคุณมานานแล้ว ก็เลยอยากรู้เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้คุณอุตส่าห์ถ่อมาถึงที่นี่ เหตุผลที่แท้จริงอะไรของนายเนี่ย ฉันไม่เข้าใจที่นายพูดสักนิด หรือว่าจะเป็นพนักงานใหม่คนนั้นกันนะ เขาบอกแล้วไงว่าฉันไม่เข้าใจเรื่องที่นายพูด ก็ได้ครับก็ได้ ถ้าคุณพูดแบบนั้น แต่ผมไม่ได้เอาข่าวคุณมาหลายปี แล้วจู่ๆคุณก็โผล่มาโดยที่ไม่บอกใครเลย แถมยังมาในวันที่เรารับเด็กใหม่นั่นเข้าทำงานอีก แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆก็ได้ <laughs> ฮ่า แต่อะไรอะไรมันชัดเจนขนาดนี้ ต่อให้เป็นคนโง่แค่ไหนก็มองออก จะหยุดพูดได้หรือยัง แย่ชะมัด พามาหลายปีแล้ว พวกวัตถุคอลับก็ยังหุบปากนายไม่ได้สักที แต่ก็เอาเถอะ <laughs> ฮ่าฮ่าวัตถุคอลับน่ะ ไม่ได้แอมผมง่ายๆหรอกนะครับ แต่ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆ ผมจะรีบบอกข่าวให้คุณรู้เป็นคนแรกเลย ว่าแต่ผมอ่านแฟ้มข้อมูลของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วนะครับ ประวัติของเธอน่าสนใจเลยละ ตามเกณฑ์ขององค์กรบริหารโลกแล้ว เธอเป็นแค่เคาน์เตอร์เกรด ซี เท่านั้น ถ้าไปสอบใบอนุญาตอาชีพตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เคยทำงานกับบริษัทอื่นมาแล้วสองแห่ง ซึ่งก็อยู่ได้ไม่นานเกินสองสัปดาห์ทั้งสองที่เลย เหตุผลที่โดนไล่ออก ไหนดูซิ ปรับตัวเข้ากับชีวิตการทำงานในบริษัทไม่ได้ มีพฤติกรรมเสี่ยงอันตรายขณะออกปฏิบัติการ ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา คัดค้านเงื่อนไขการจ่ายค่าจ้างอย่างรุนแรง ว้าว นี่คือคนที่ฟ้าประทานให้หน่วยเฟเรียชัดๆให้สาบานก็ได้ ตอนอ่านครั้งแรกผมยังนึกว่าเป็นประวัติของคุณเฮเดสด้วยซ้ำ นายไปเอาเอกสารพวกนั้นมาจากไหน ข้อมูลพนักงานควรจะเป็นความลับไม่ใช่หรือไง คุณฮานาจากแผนกบริหารเขาอยากหาเพื่อนคุยนะครับ ผมก็เลยแนะนำเพื่อนผมไป แลกกับการขอให้เธอช่วยนิดหน่อย ในเมื่อเด็กคนนั้นอาจจะมาเป็นเพื่อนร่วมงานของผม ผมก็จำเป็นต้องตรวจสอบประวัติสักหน่อย เราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลพวกนี้เอาไว้ เพื่อให้งานของบริษัทดำเนินไปอย่างราบรื่น จริงไหมล่ะครับ ฉันว่ามันเหมือนพวกโรคจิตสตอกเกอร์มากกว่านะ ขอให้เธอเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยเถอะ ขอเถอะนะศิษย์รักของฉัน ช่วยไปให้พ้นๆหน้าฉันทีได้ไหม จะไปตายที่ไหนก็ไป เธอคือพนักงานใหม่สินะ ยินดีต้อนรับสู่หน่วยเฟนเรียนะ เด็กใหม่ ฉันคือผู้บัญชาการหน่วยนี้ เรียกฉันว่าฮิวเด้ก็ได้ ผมจูชิยุนครับ หรือจะเรียกด้วยชื่อจริงว่าชิยุนก็ได้ ผมเป็นแค่สมาชิกหน่วย คนขยันที่มีทุกอย่างแสนจะธรรมดา ผู้บัญชาการ เด็กผู้หญิงตัวกระเปียกแบบนี้เนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โห มารยาทดีไม่ใช่เล่นเลยนี่เรา ทำไมมีคนแค่นี้เองล่ะ อย่าบอกนะว่าหน่วยเฟนเรียมีแค่พวกนายสองคน ใช่แล้วครับมีนา พวกเราเฟนเรียไม่เน้นคนเยอะแต่เน้นคุณภาพ ในเมื่อตอนนี้มีเธอเข้ามาใหม่แล้วหน่วยของเราก็มีสามคนแล้วล่ะ เฮ้อ ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็เรียกพวกนายว่าบริษัทชั้นสาม ฉันจะไม่อ้อมค้อมกันแล้วกัน ที่ฉันมาทำงานที่นี่ ก็เพราะอยากได้เงิน ฉันจะไม่สนใจเรื่องยศหรือตำแหน่งอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่ามาควบคุมฉัน อย่าแม้แต่จะคิด ไม่มีใครหน้าไหนออกคำสั่งกับฉันได้ อย่าสำคัญตัวผิดละ <sighs> อาจารย์ครับ ผมว่าผมตกหลุมรักเขาให้แล้วล่ะ นี่คือประกาศจากแผนปฏิบัติการ ขณะนี้มีการออกแจ้งเตือนปรากฏการณ์ Counterside ระดับสองแล้ว การชำระล้างจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า ขอย้ำอีกครั้ง ขณะนี้การแจ้งเตือนปรากฏการณ์ Counterside ระดับสองมีผลบังคับใช้แล้ว เรื่องผสมนิเทศเอาไว้ที่หลังก็แล้วกัน เราจะต้องกลับมาให้ได้ก่อนนะ นี่ฮิวเดพูด หน่วยเฟนเรียคนครบแล้ว พวกเราพร้อมแล้วล่ะ เดินทางเข้าพื้นที่ปฏิบัติการได้เลย นี่คอฟฟินพูด ดีใจที่ได้เจอคุณอีกนะครับ ผู้บัญชาการ ขอให้สนุกกับการล่า